ดูดวงชาวราศีสิงห์ ดวงช้างเผือกหนึ่งในล้านจะเจอ อำนาจบุญบารมีวาสนา ชาวราศีสิงห์ก็บอกอยู่แล้วว่าสิงห์เป็นสัตว์แห่งสวงสวรรค์ ดวงท่านใหญ่ไหมครับใหญ่นะ ใครบอกราศีสิงห์ดวงเล็กไปเลยไปเลยชิวๆเลย ชาวราศีสิงห์ดวงใหญ่ครับอำนาจบุญบารมีวาสนาเป็นสัตว์ของเทวดาเป็นสัตว์แห่งสวงสวรรค์ ดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนมันโดดเด่นเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเรามาเกิด หนึ่งในล้านจะเจอ อัศวินตกตำแหน่งตัวท่านอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตา อำนาจบุญบารมีวาสนาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะบังเกิด พระราชาถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ตกตำแหน่งเอมเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมดวงแบบนี้จะมีข่าวดี นะครับนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นให้ท่านวางการวางนะครับแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาการปฏิบัติดอยการลี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งสามเหรียญ ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งไฮพิเชษ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภ เดอะมูนบังเกิดขึ้นในโชคชะตามนเสน่ห์มนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นับสิ่งต่างๆจะบังเกิดนะผมทุ่งข้าวเหลืองอลามตกตำแหน่งเอ็มเพส นะผมดวงนี้นะผมอุดมสมบูรณ์ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้อ่านคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตท้องฟ้าสีคราม ต้นไม้อิงหลังเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร เพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะเกิดขึ้นตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาของท่านต้องอดทนอดกลั้นถึงดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้น นะครับการที่ท่านยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจครับไม่มีใครช่วยเธอหรอก นะครับผมชาวราศีสิงห์อย่าคิดหาคนช่วย นะครับเพราะว่าท่านเป็นดวงช้างเผือก ช้างเผือกแปลว่าอะไรก็ต้องโดดเด่นไงครับเป็นผู้นำไงครับใครจะมาช่วยคนที่มีอำนาจบารมีวาสนาอย่างนี้ได้ นะครับผมท่านก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ครับท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับดวงชะตาต้องค่อยๆริเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยนะ ไปจากศูนย์นะครับ ไม่ใช่ไปจากร้อยนะครับผมไปจากศูนย์ และดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคจะเกิดความมั่นคงครั้งยิ่งใหญ่ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ ครับผมรับฟังชาวราศีสิงห์ต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์จะมีโอกาสและความท้าทาย ในด้านการงานที่หลากหลายตามดวงชะตา สถานการณ์การทำงานมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวและดีขึ้น หลังจากผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคในระยะก่อนหน้านี้ 9. โอกาสใหม่ๆ ชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือเตรียมการวางแผนสำหรับปีหน้า ซึ่งรวมถึงโอกาสในการปรับเปลี่ยน หรือโยกย้ายไปทำหน้าที่ใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับพื้นดวงของราศีสิงห์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือการมีไอเดียใหม่ๆ จะเป็นจุดแข็งสำคัญในเดือนนี้ การแก้ปัญหา แม้ว่างานอาจเสร็จช้ากว่ากำหนดและคุณอาจมีเรื่องเครียดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของคนซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ค่อนข้างยาก แต่ด้วยความสามารถและความมั่นใจของชาวราศีสิงห์ คุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ได้อย่างสำเร็จ 1. ความก้าวหน้า โดยรวมแล้ว ชาวราศีสิงห์จะมีความก้าวหน้า และความสำเร็จในงานประจำที่ทำอยู่แล้ว และอาจมีอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมเข้ามา ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน และความสำเร็จในอาชีพการงาน 5. ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ รายได้ดีและกำไรงาม ชาวราศีสิงห์จะมีรายได้ดีและกำไรงามไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามจะมีช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินและรายได้พิเศษเข้ามาให้ลุ้นรวมถึงโอกาสในการได้รับโชคลาภหรือการลงทุนเสี่ยงๆ ที่มีลุ้นเข้ามา 6. การลงทุน การลงทุนในเดือนนี้มีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ก็ควรใช้ความระมัดระวัง และพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ การวางแผนการเงินที่ดีและบริหารจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณสามารถใช้โอกาสเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ 6. ด้านการเรียน แม้ว่าข้อมูลเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับด้านการเรียนของชาวราศีสิงห์อาจไม่ได้ถูกกล่าวถึงโดยตรงแต่ก็สามารถวิเคราะห์จากลักษณะนิสัย และดวงชะตาทั่วไปได้ว่า ความสามารถและความมุ่งมั่น ชาวราศีสิงห์มีความสามารถและความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ ในหลายๆ ด้านรวม ถึงด้านการเรียนด้วยการใช้ความสามารถเหล่านี้ในการเรียนและการศึกษาจะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมาย และความสำเร็จได้อย่างดี การวางแผนและบริหารเวลา การวางแผนและบริหารเวลาที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับงาน และกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญในการเรียนและศึกษาที่จะช่วยให้คุณสามารถรักษาสมาธิและความมุ่งมั่นในการเรียนได้ ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเติบโตและก้าวหน้า โอกาสใหม่ๆในการขาย จะมีช่องทางใหม่ๆในการขายและทำธุรกิจเข้ามาซึ่งรวมถึงโอกาสในการได้รับรายได้พิเศษ และโชคลาภการใช้ความสามารถในการนำเสนอและดึงดูดลูกค้าจะช่วยให้คุณสามารถเพิ่มยอดขายและความสำเร็จในธุรกิจได้อย่างมาก 6. การบริหารจัดการ การบริหารจัดการสินค้าคงคลังและเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณสามารถใช้โอกาสเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่และหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในด้านการเงิน และการจัดการธุรกิจ สรุป โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ทั้งในด้านการงาน การเงิน การเรียน และยอดค้าขายมีโอกาสใหม่ๆ และความก้าวหน้าในหลายๆ ด้านแต่ก็ควรใช้ความระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถใช้โอกาสเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้คือการทำบุญส่งเสริมพระศาสนา ส่งเสริมการบวช และการสนับสนุนการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาส ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสำเร็จและความก้าวหน้าในหลายๆ ด้านของชีวิต 9 ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการสร้างความกลมเกลียวในความสัมพันธ์คู่รักมีเกณฑ์ ที่จะได้เดินทางไกลด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศและเพิ่มความรักความเข้าใจระหว่างกัน 4. การใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะนิ่ง และไม่โรแมนติกเท่าที่ควร 1. คู่รักอาจต้องเผชิญกับ สงครามความเงียบบ้างในบางครั้งแต่นี่ก็เป็นโอกาสดีในการพัฒนาทักษะการสื่อสารระหว่างกันการพูดคุยอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาหรือความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนคู่รักชาวราศีสิงห์จะรู้สึกถึงความชัดเจนทางอารมณ์ และความมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือแม้แต่การเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนคุณอาจได้พบกับใครสักคนที่มีความเข้าใจและมีความสนใจที่คล้ายคลึงกัน 2. อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว ต้องระวังว่าความสัมพันธ์อาจไม่เดินหน้าและอาจมีการห่างเหินกันออกไป 4. มีเกณฑ์ที่น่าสนใจว่าคุณอาจได้พบกับคนที่มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับคุณหรืออาจเป็นคนที่คุณเคยรู้จักในอดีตชาติ 3. นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คนจากอดีตของคุณจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบว่าเป็นโอกาสที่ดีหรือไม่ ในช่วงนี้แรงดึงดูดในตัวคุณอาจจะค่อนข้างสูง ทำให้มีคนสนใจคุณมากขึ้น 3. อย่างไรก็ตาม ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาสมาคม และอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ สำหรับคนที่กำลังมองหาความรักการเปิดใจ และการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยเพิ่มโอกาส ในการพบเจอคนที่ใช่การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานอดิเรกที่คุณสนใจอาจนำไปสู่การพบเจอคนพิเศษได้โดยไม่คาดคิด โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีงอทั้งคอนอมีคู่และคนโสด ในการพัฒนาความสัมพันธ์และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักการสื่อสารอย่างเปิดเผยความจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้สำหรับคนโสดการเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่ใช่สำหรับคุณ